สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ สิบ นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live ผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ วันนี้ฝนพาทุกท่านมาย้อนรอยคดีฆาตกรรมสยองขวัญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศกับคดีสยองขวัญที่สวนสาธารณะอิโนะคะชิระนะคะจะเป็นอย่างไรคะเมื่อจู่ๆมีคนพบชิ้นส่วนมนุษย์ที่ถูกตัดให้มีความยาวประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตรเท่าๆกัน โดยที่ผู้ทำนั้นไม่สนใจข้อต่อต่างๆในร่างกายนะคะ ซึ่งมีการค้นพบกว่า ยี่สิบเจ็ด ชิ้นด้วยกัน ที่น่าแปลกใจก็คือนอกจากขนาดที่ใกล้เคียงกันแล้วนะคะ ความหนาและความยาวก็เท่ากันด้วยส่วนที่หนาของเนื้อนะคะ มีการถูกปรับแต่งให้เท่าๆกันด้วยวิธีการขูดกล้ามเนื้อนั่นเองค่ะ ย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ วันนั้นมีการพบชิ้นส่วนมนุษย์ในถังขยะที่สวนสาธารณะอิโนะคะชิระนะคะ ที่ตั้งอยู่ในเมืองมิตากะกรุงโตเกียว ผู้ค้นพบคนแรกคือพนักงานทำความสะอาดสวนสาธารณะซึ่งเป็นผู้หญิงนะคะ เขากำลังไล่เก็บถุงขยะอยู่ในตอนแรกเธอสังเกตเห็นเนื้อเป็นชิ้นๆ ซึ่งดูเหมือนเนื้อปลาดิบที่อยู่ในถุง เธอจึงเปิดออกดูเพราะคิดว่าน่าจะเป็นเนื้อปลาจะเอาไปให้แมวในสวนสาธารณะเหล่านั้นแหละกิน แต่พอเปิดออกดูดีๆค่ะ ก็พบว่ามันไม่ใช่เนื้อปลาดิบ แต่กลับเป็นข้อเท้าของมนุษย์จากนั้นเธอก็โทรแจ้งตำรวจ ตำรวจนะคะเดินทางมาที่เกิดเหตุแล้วก็ทำการตรวจสอบ ก็พบชิ้นส่วนมากมายรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเจ็ด ชิ้นด้วยกัน ที่ถูกทิ้งอยู่ในถุงขยะใสอีกประมาณ ยี่สิบสี่ ใบ ปากถุงเนี่ยถูกมัดไว้โดยเงื่อนแบบพิเศษ เหมือนเป็นเงื่อนที่ชาวประมงชอบใช้ ชิ้นส่วนนี้นะคะถูกนำมาทิ้ง มีมือสองข้าง ขาสองข้าง หัวไหล่ขวาข้อเท้า ชิ้นเนื้อส่วนลำตัว กระดูก แต่ไม่พบส่วนหัว หน้าอก หรืออวัยวะเพศ หรือสิ่งที่ระบุตัวตนได้ว่าผู้เสียชีวิตนั้นคือใคร แม้แต่รอยนิ้วมือเองก็ถูกลอกออกไปจนไม่สามารถตรวจสอบได้ เรียกได้ว่าคนที่ลงมือทำรายนี้นั้นมีความรู้พอสมควรเลยก็ว่าได้ การยืนยันตัวตนของผู้เสียชีวิตดูเหมือนจะยากมากๆค่ะ แต่ในวันต่อมามีคนมาแจ้งขอให้ตรวจสอบว่าอาจจะเป็นลูกชายที่หายไป เมื่อตำรวจทำการเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ จึงทำให้รู้ว่าเหยื่อนั้นคือคุณเชอิจิ คาวามูระ ซึ่งอายุ สามสิบห้า ปี เป็นสถาปนิกที่พักอาศัยอยู่ใกล้กับสวนสาธารณะ ในกรณีนี้ระยะเวลาตั้งแต่การหายตัวไปของเหยื่อ จนกระทั่งพบเป็นศพนั้นอยู่ราวๆสัก สามสิบสี่ ชั่วโมง เชื่อว่าคนลงมือต้องเป็นมืออาชีพเพราะดูจากการจัดการทุกอย่างแล้วเขามีความชำนาญถึงขั้นเป็นอัจฉริยะเลยก็ว่าได้ จึงไม่น่าจะเป็นมือใหม่หรือมือสมัครเล่น แต่คงลงมือทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้ง คดีนี้ตำรวจสอบปากคำผู้ต้องสงสัยมากกว่า สามหมื่นเจ็ดพัน คน แต่ก็ไม่พบข้อมูลเบาะแสที่เชื่อมโยงไปถึงคดีนี้ได้เลย คาวามูระนะคะ อาศัยอยู่กับภรรยาที่ตั้งท้องแล้วก็มีลูกชายนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ทางทิศเหนือของสวนอิโนคะชิระ เขาทำงานเป็นหนึ่งในสถาปนิกให้กับบริษัทออกแบบก่อสร้าง ซึ่งมีคนพบคาวามุระเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ หลังจากที่เขานั้นไปเลี้ยงฉลองดื่มเลื่อนตำแหน่งของตัวเขาเองนะคะ และก็ไปต่อกันที่การร้องคาราโอเกะ ก่อนที่จะแยกย้ายกับเพื่อนๆทุกคนตอนเวลา ห้าทุ่มของคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ หลังจากนั้นค่ะ เขาก็ได้ขาดการติดต่อไป ครอบครัวก็ได้มาแจ้งความคนหายวันที่ ยี่สิบสอง และพนักงานก็มาพบศพในวันที่ ยี่สิบสาม ตรวจ ดี เอ็น เอ ระบุว่าเป็นใครในวันที่ ยี่สิบหก หลังจากการตรวจสอบชิ้นส่วนต่างๆนะคะ ก็พบว่ามีร่องรอยเล็กน้อยของเลือดเนี่ยออกภายในกล้ามเนื้อ แสดงว่าเหยื่อนั้นอาจจะถูกหั่นขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำค่ะ ชิ้นส่วนของคาวามุระทุกชิ้นนะคะ ถูกตัดให้มีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร โดยที่ผู้ทำนั้นไม่สนใจข้อต่อต่างๆ นอกจากนี้ร่างกายทั้ง ยี่สิบเจ็ด ชิ้นที่ถูกตัดมีความหนาและความยาวเท่ากัน ส่วนที่หนาของเนื้อถูกปรับให้เท่ากันด้วยการขูดกล้ามเนื้อออก ซึ่งไปสังเกตถังขยะในสวนอิโนคาชิระก็เป็นถังขยะที่มีความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร และกว้าง สามสิบ เซนติเมตร นั่นแสดงว่าคนร้ายนั้นจงใจหั่นสำหรับทิ้งลงถังขยะใบนี้โดยเฉพาะ นอกจากนี้นะคะยังไม่พบเลือดสักหยดบนร่างกาย และชิ้นส่วนทุกชิ้นที่โดนหั่นนะคะ ถูกนำมาค่อยๆชำระล้างจนสะอาดเกลี้ยงเกลา เรียกได้ว่าไม่เหลือแม้กระทั่งคราบเลือดหรือร่องรอยใดๆอีกเลย ซึ่งขั้นตอนนี้เองค่ะ ผู้ทำนั้นต้องมีความรู้ทางการแพทย์รวมไปถึงต้องมีการใช้น้ำประปาเป็นจำนวนมาก การระบายน้ำในครัวเรือนทั่วไปเนี่ยไม่น่าจะทำได้ คนที่ลงมือก่อเหตุนั้นเป็นเหมือนคนที่ตั้งใจทำงานศิลป์ที่ใส่ใจทุกขั้นตอนทุกรายละเอียดอย่างปราณีต ว่ากันว่านอกจากฆาตกรที่ลงมืออย่างใจเย็นจะเป็นพวกชอบสร้างงานศิลปะแล้ว อาจจะยังมีแนวโน้มที่ว่าเขาอาจจะทำงานทางด้านแพทย์ก็เป็นไปได้ ชิ้นส่วนที่พบมีประมาณหนึ่งในสามของร่างกายทั้งหมด และยังไม่พบศีรษะรวมไปถึงลำตัวส่วนใหญ่ของเหยื่อ คดีนี้นั้นเป็นอีกหนึ่งคดีสะเทือนขวัญในญี่ปุ่นที่ยังคลี่คลายไม่ได้ค่ะ คนต่างคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเขาอาจถูกลงมือด้วยฆาตกรโรคจิต หรือไม่ก็องค์กรหรือลัทธิมืด เพราะการสังหารเขาเป็นไปอย่างใจเย็นคาวามุระอาจถูกจับตัวไปทรมานและถูกหั่นทั้งเป็น คนก่อเหตุต้องเป็นมืออาชีพและมีความรู้ทางด้านการแพทย์มากพอสมควร ร่างกายเขาไม่เหลือเลือดสักหยด ชิ้นส่วนที่โดนทิ้งทุกชิ้นถูกหั่นแบบเท่ากันเป๊ะ เหมือนถูกตรวจวัดมาเป็นอย่างดีพอเล่าเรื่องราวนี้แล้วก็ทำให้ฝนนึกถึงภาพเหตุการณ์ที่ฮานิบาลนะคะ ที่เขานั้นค่อยๆทรมานเหยื่อ แล้วก็ค่อยๆตัดเป็นชิ้นๆ จากนั้นก็นำมาทำความสะอาดอย่างใจเย็นก่อนที่จะนำไปทิ้งนะคะ ลอยเข้ามาในหัวของฝนเลย แต่อย่างไรก็ตามค่ะในคดีนี้นะคะ ก็มีคนมาให้เหตุการณ์นะคะว่าในวันที่เกิดเหตุนั้นคาดว่ามีเสียงรถนะคะ เหมือนรถชนกับคนมั่งก็มีนะคะ หรือบางคนก็บอกว่าเห็นเขาทะเลาะอยู่กับผู้ชายอีกสองคนที่สถานีรถไฟ บ้างก็บอกว่าเห็นชายสองคนเนี่ยหิ้วถุงพลาสติกท่าทางมีพิรุธเดินมาที่สวนสาธารณะ บ้างก็ว่าเป็นการฆ่าผิดตัว แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สุดท้ายแล้วในคดีนี้ตำรวจก็ยังไม่สามารถจับใครได้อยู่ดี แล้วก็กลายเป็นคดีที่สะเทือนขวัญแล้วก็เป็นตำนานเกิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนี่เองค่ะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ หากคุณผู้ฟังท่านใดติดตามรับฟังแล้วชื่นชอบรายการแนวนี้นะคะ สามารถกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดรายการสาระดีๆแบบนี้ วันนี้หมดเวลาของรายการ สิบ นาทีคดีดังแล้วค่ะ กลับมาพบเจอกันใหม่ใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ